You remember last year my knee kaput?
Yeah, I know.
Now you must do with your knee.
ทุกคน ได้เวลา อ่า กวาดหิมะแล้วนะคะ เบิ่งด้วยค่ะ เมื่อคืนนี่แหละค่ะ ทั้งพายุทั้งหยังนะคะ โอเค I steak egg.
Ja, det var du.
อ่า อืม อาหารเช้าง่ายๆค่ะทุกคน มื้อนี้มีถึงแต่ไข่ดาวนะคะ เพราะว่าข้อยน่ะบ่ได้เอาอันเบคอนออกจากอ่ะ
Tomat.
อ่าช่องฟรีซนะคะ กินแค่นี้ไปก่อนไปไง
Salt.
ทุกคนข่อยเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องนะคะ คิดอยากกินขนมเส้นนะคะ นี่แหละ แล้วก็ต้มขนมจีนแห้งนะคะทุกคนอ่าค่ะ ทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละน้ำยาปลากระป๋องบ้านๆมื้อนี้ข่อยบ่เฮ็ดเผ็ดปานใดค่ะ ใส่พริกสี่หน่วยปลากระป๋อง กระป๋องน้อยน้อยนี่แหละค่ะโต๊ะโอ้ยเหียซ้ำโต๊ะปลากระป๋อง มักสดน้ำใส่น้ำเยอะๆเลย ทุกคนนี่ละทุกคนเนี่ยข้อยเฮ็ดถั่วงอกสามมื้อมันยังบ่ได้ยาวนะคะก็เลยสิเอามาใส่อันนี้นะคะใส่ผักชีนำใส่หน้าอันนี้ก็ถั่วเจ้าของล่ะค่ะใส่ลวกแล้วใส่ช่องฟรีซไว้นะคะทุกคนมาไปไหนเบิ่งค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่นะคะ มาเด้อบาดนี่มากินแซ่บๆนำกันนะคะ มาค่ะทุกคนเอาเดี๋ยวนั่งให้ตรงๆกล้องก่อนกล้องคือเซลล์แท้ ตั้งใหม่ นี่แหละบ่ได้กินโดนแล้ว นะคะ น้ำยาก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง <laughs> เช้านี้ เอ่อประมาณแปดโมงเช้าค่ะทุกคน ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะโทรมาหาพ่อลูกชายหลายอยู่ภาคเหนือ อืมอืมอืม แซ่บ ไปกินขนมเส้น จะใส่น้ำหลายหลายได้ทุกคนข้อยมักซดน้ำน้ำยาขนม โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ มาเด้อทุกคน กินขนมเส้นน้ำยา ปลากระป๋องแซ่บแซ่บน้ำข่อย เพิ่นค่ะ ทอดไข่ดาวให้พ่อใหญ่นะคะ ข่อยก็กินฟองหนึ่งอยู่เด้ไข่ดาวน้อยๆแล้วข่อยก็เลยบอกว่า ข่อยอยากกินน่ะขนมเส้น นั่นแหละ ตอนแรกว่าจะ อ่าเฮ็ดน้ำยาปลาแซลมอนนะคะทุกคน แต่ทีนี้ ปลาแซลมอนคันเฮ็ดน้ำยาน่ะ มันก็มันนะคะแต่ก็แซ่บคือกัน แต่ปลากระป๋องนี่มันก็จะออกเป็นน้ำยาปลาบ้านเฮาคักนะคะ เติมน้ำ สดน้ำดี คนถั่วงอกข่อย สามมื้อแล้ว บ่ยาว ทุกคน พายุลมแห้งแห้งข้างนอกตอนนี้ แซ่บคักแซ่บแน่ ลองให้กินนะค่ะน้ำยาปลากระป๋อง แซ่บแซ่บ มื้อนี้บ่เผ็ดนะคะ พอดีเลย พริกซีนมา เบิ่งทากินเลยค่ะทุกคนว่าสิแซ่บส่ำใด เดี๋ยวเกี่ยงจาง ทุกคนเดี๋ยวขอยเมียนก่อน ทุกคนแซ่บแซ่บ น้ำยาปลากระป๋อง ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันนะคะ อ่ามื้อนี้ค่อยอ่าบ่คิงฮ้อนแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นหวัดหนักอยู่ แล้วก็เจ็บคอนะคะแล้วก็ปวดหลังค่ะทุกคน นั่นแหละ ช่วงนี้เวลาไข้ยามใดก็จะเป็นปวดหลังก็บ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะ สุขภาพบ่ค่อยดีค่ะทุกคน <laughs> อากาศก็เห็นแล้วค่ะ ตอนนี้ข้างนอกก็ อ่า ลมแฮงนะคะ หิมะก็ตกแต่ว่าบ่ตกหลาย ตกพอปล่อยๆอะค่ะทุกคน นั่นแหละมื้อนี้ข้อยจะบอกทุกคนฟังว่า อ่า ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งโทรมาหาพ่อแต่เช้าเลย ก็บ่เช้าดอก แปดโมงกว่านี่แหละ แต่ว่าแต่ข้อยก็ยังบ่ทันได้ อ่า ลุกนะคะ <coughs> แต่ข้อยก็เฮ็ด อ่า กาแฟไปกิน แล้วก็เบิ่ง อ่า อ่า โทรศัพท์นะคะทุกคนนั่นแหละ แกก็เลยโทรมา แกก็ถามเรื่อง อ่า ถามเรื่องว่าจะย้ายบ่นี่ล่ะทุกคน อ่า ทั้งๆที่พ่อใหญ่ฝรั่งก็ตอบไปแล้วว่า อ่า ยังบ่ทันได้คิดที่จะย้ายไปไสนะคะ ตอนที่ข้อยเว้าทุกคนฟัง อ่า เรื่องที่แกหางานให้นั่นล่ะค่ะ อ่า ที่แกน่ะโทรมา อ่า บ่อยก็เพราะว่าแกน่ะจะขนของออกจากบ้านหลังนั้นมานั่น แล้วก็ไปอยู่บ้านหลังที่ซื้อมาอยู่ในเมืองนะคะ จะขนออกไป อ่า หลายๆอย่างสินะคะทุกคน แล้วที่นี่จะให้ข้อยกับพ่อใหญ่น่ะไปอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ บ้านที่แกหม้องที่แกอยู่นะคะทุกคน อ่า บ่แม่นอพาร์ตเมนต์เด้ เป็น อ่า บ้านชั้นล่างที่ ที่แกอยู่นั่นแหละ ชั้นบนน่ะให้คนเช่านะคะ แล้วที่นี่แกบอกว่าแกจะลดค่าเช่าว่าซั่น แกเลยถามพ่อใหญ่ว่าค่าใช้จ่ายค่าส่งบ้านค่าน้ำค่าไฟ อ่า อยู่นี่เท่าใดนะคะ พ่อใหญ่ก็บอกไปว่ารวมเบิดทุกอย่างมันตกอยู่ที่ <coughs> อ่า เดือนละเจ็ดแปดพัน แล้วแกเลยบอกว่า อ่า แกจะเอานำแค่เดือนละหกพันว่าซั่นค่ะ ลดจากหมื่นสองว่าเอาแค่ครึ่งเดียวคือหกพันว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วข้อยก็เลย อ่า ข้อยก็ปล่อยให้เพิ่นคุยกันจนว่าจบพุ่นล่ะค่ะ ก็โดนเติบก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงพุ่นแหละ ก็ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุยเพื่อเขาพอรู้เขาก็คุยกันหลายเรื่องนะคะ แล้ว อ่า ก็เว้าเรื่องงานข้อยนำนะคะ ว่า อ่า ตอนนี้นะ คือแกก็ไปบอกหมู่แกแล้วนะคะ ที่เป็นครูอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ ว่าข้อยน่ะบ่ลาออกจากงานแล้วก็บ่ไปเฮ็ดนะคะ แล้วเขาก็คงจะได้คนใหม่นั่นล่ะค่ะ แกก็บอกว่าแกเข้าใจเรื่องการหางานสำหรับ อ่า คนต่างด้าว อ่า คนมาจากประเทศอื่นเนี่ยก็จะหางานยาก แกก็ยกตัวอย่างคือ อ่า แฟนใหม่แกผู้สาวใหม่แกที่เป็นคน อ่า อัฟกานิสถานนั่นล่ะค่ะ อ่า ตอนนี้ก็เรียน เรียนอยู่ก็พยายามหางานแต่ก็บ่มีงานคือเก่านะคะ นั่นแหละ อ่า ถึงเขาจะบ่มีงานแต่ว่ารัฐบาลก็เลี้ยงเด้อค่ะทุกคน ทั้งจ่ายค่าเงินเดือนให้ลูก ทั้งจ่ายให้แกพร้อมนะคะ แล้วก็ อ่า ค่าโรงเรียนพร้อมจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะ อ่า ข่อยก็รอจนว่าเพิ่นคุยกันจบนะคะทุกคน แล้วทีนี้พอพ่อใหญ่ฝรั่งกับแกคุยกันจบแล้ว ข่อยก็เลย อ่า ถามเลาแบบให้เลาเว้ารายละเอียดให้ฟังอีก เพราะว่าตอนที่ข่อยฟังเขาคุยกันจั่งซี้นะ ข่อยก็บางคำข่อยก็บ่เข้าใจนะคะ พ่อใหญ่ก็เว้าว่าแกอยากให้ อ่า ประกาศขายบ้านแต่เนิ่นๆว่าซั้น อ่า แล้วก็ย้ายไปอยู่พุ่น อ่า แล้วจะเอาค่าเช่านำแค่เดือนละหกพันว่าซั้นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยบ่ปล่อยโอกาสให้เลาเว้าจบก็เลยว่าบ่บ่บ่ บ่ทันได้คิดเรื่องย้ายตอนนี้ แล้วก็บ่ทันได้อันนี้ต้องรอเบิ่งก่อนว่าอีกสองปีนี่เจ้าจะสามารถขายบ้านได้บ่ แล้วข่อยน่ะก็บ่อยากไป อ่า อยู่พุ่นมัน อ่า หา <coughs> หากินยาก อยู่นี่น่ะ หน้าร้อนข่อยก็ เราก็มีลูกค้าบลูเบอร์รี่พร้อม แล้วก็หม้องหาเงินก็ง่าย ข่อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ คันย้ายไปหม้องพู้น เราสิไปเก็บ อ่า หมากไม้ไส เราสิไป อ่า รู้จักไผ ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ ข่อยกับพ่อใหญ่ก็คุยกันโดนอยู่นะคะ แต่พ่อใหญ่เลาก็แล้วแต่ข่อยเดะ เลาบ่ได้ว่า เลาก็บ่ได้เอา อ่า แต่ว่าไปไปไปอยู่นำเขาจั่งซั้นจั่งซี้ เลาก็บ่ได้ว่านะคะ เลาแล้วแต่ข่อยตัดสินใจ แต่ข่อยก็บอกแล้วว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่ข่อยบอกว่าบ่ ข่อยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ บอก อ่า ให้แกว่าบ่ต้องคิดต่อ ข่อยว่าจั่งซี้ แต่พ่อใหญ่ก็เลย เลาก็ รักษาน้ำใจลูกเลาอยู่นะคะ เลาก็ยังบอกลูกเลาตอน <coughs> ตอนคุยกันว่า อ่า ช่วงซัมเมอร์น่ะอาจจะไป อ่า เยี่ยมจักสองอาทิตย์ว่าซั้นค่ะ นั่นแหละ ช่วงซัมเมอร์ข่อยก็บ่ไปอยู่แล้ว ข่อยก็ต้อง อ่า หาเงินแม่นบ่ทุกคน จะต้อง อ่า เก็บ เก็บหมากไม้ขาย จะต้องไป อ่า เก็บรับจ้างเก็บสตรอเบอรี่ รับจ้าง อ่า เสียหญ้า หรือจะหางาน อ่า อื่นเพื่อที่จะเขียนบันทึกรายงานส่งออกคัสสะนะคะ คันเราบ่มีรายงานส่งออกคัสสะจั่งซี้ เราก็บ่ได้เงินนำเขาเดะทุกคน เราจะต้องรายงานเขาทุกๆ อ่า สิบสี่มื้อ ทุกๆสองอาทิตย์นะคะทุกคน นั่นแหละ มื้อนี้ก็เลยมาบอกให้ทุกคนฟังนะคะ แกน่ะอยากให้ประกาศขายบ้านแต่เนิ่นๆ จะได้ อ่า ไปอยู่ อ่า พุ่นว่าซั้น ทุกคนสิประกาศขายเนิ่นๆจั่งใด แต่ลูกชายแกประกาศขายมาได้ปีหนึ่งแล้วยังบ่ทันได้ขายอยู่ ถ้าสมมุติว่าข้อยออกจากงานแล้วย้ายไปพุ่นบ้านก็บ่ทันได้ขาย ไหนจะต้องส่งค่าบ้านหลังนี้อีก ไหนจะต้องไปเสียค่าเช่าพุ่นอีก โอ้ย จักว่าเขาคิดจั่งใดเนาะค่ะ นั่นแหละ ข้อยก็เลย อ่า บ่รู้ว่าจะว่าจั่งใด แต่ว่าก็ ก็คิดว่าคงจะบ่ไปล่ะค่ะ นี่แหละข้อยก็มาเว้าทุกคนฟังอีกนะคะ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อนะคะ คันแกโทรมา อ่า ยามใดข้อยก็เว้าให้ฟังทุกเทื่อนั่นล่ะค่ะ แต่ข้อยน่ะก็ก็บ่ได้รังเกียจเขาบ่ได้ซังเขาเด้ทุกคนข้อยก็ฮักเขาเขาอยู่เพียงแต่ว่าความเป็นไปได้น่ะมันเป็นไปได้ยากนะคะเบิ่งดู แกน่ะพยายามที่จะลดราคาให้เพื่อที่จะให้ข้อย say yes นะคะอ่าเพื่อที่จะลดรายจ่ายจากหมื่นสองเป็นเป็นหกพันนะคะแต่สำหรับข้อยว่าเดือนละหกพันน่ะมันบ่หลายค่ะทุกคนนั่นแหละแต่อพาร์ตเมนต์อยู่นี่ก็เดือนละหกเจ็ดพันแปดพันอยู่แล้วนะคะอ่าแต่ที่ข้อยบ่อยากไปก็เพราะว่าอ่าการหางานหรือการเฮ็ดอย่างอื่นน่ะมันยากไหนข้อยจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ข้อยสิไปหาลูกค้าทางใดสมมุติว่าข้อยพ้อป่าบลูเบอร์รี่แม่นบ่ทุกคนแต่อยู่นี่น่ะลูกค้าข้อยก็เยอะแล้วนะคะจนหาให้เพิ่นบ่หวาดบ่ไหวทุกปีก็หาบ่ทันแม่นบ่ทุกคนนั่นล่ะไปพุ่นน่ะอ่าจะต้องได้ทำงานบ้านให้เพิ่นนำเด้เพราะว่าทุกคนเห็นบ่อ่าหน้าบ้านเพิ่นน่ะสวนใหญ่ๆนั่นน่ะพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะก็สิได้ไปทำความสะอาดไปดูแลอันนั้นไหนจะต้องเสียอ่าค่าเช่าอีกถึงว่าจะถูกลงก็ตามนั่นแหละข้อยก็เลยคิดว่าอ่าบ่ไปดีกว่านะคะหาหม้องอยู่แบบอ่าพอดีตัวตัวเองนะคะทุกคนบ่อยากไปอ่ารบกวนเขานั่นแหละถึงถึงจะไปเช่าก็ตามแต่ก็บ่อยากที่จะอ่ามีปัญหาภายหลังนะคะเพราะว่าอยู่พุ่นก็บ่ลึงไผเลยนะคะอยู่นี่นะข้อยยังมีเพื่อนหมายถึงรู้จักคนหลายแล้วจั่งซี้นะคะแต่อยู่พุ่นน่ะถ้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่มันอาจจะบ่เลวร้ายอย่างที่คิดแต่ว่าก็บ่อยากไปอ่าคล้ายกับว่าไปอิหยังก็อ่าย้านผิดใจกันทีหลังนะคะทุกคนแม่นบ่นั่นแหละค่ะก็มาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะแต่เรื่องอนาคตก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดแต่ก็เว้าอ่าสถากะสถานการณ์ปัจจุบันให้ทุกคนฟังซื่อๆนะคะนั่นแหละต่างคิดต่างมุมต่างมองนะคะอ่าก็บ่รู้ว่าจะเว้าจั่งใดต่อนะคะเขาก็อยากให้ไปดูแลบ้านเขานำที่เขาลดราคาให้ก็เพราะว่าคิดว่าอ่าพ่อเขาคงจะสู้ราคานี้ได้ซี้ล่ะค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องแซ่บๆให้ทุกคนกินนำนะคะค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย